แสงไฟมันตก อ้าวมืด
มืดอะฝน เออ
สวัสดีค่ะ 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 เอ่อ กล้องมันก็แปลกๆไปนิดนึงนะคะ Say hi นะคะ คุณมาร์คนะคะ มาร์คอะไรสักอย่างนะคะ มาร์คหน้า มาร์คว่าไปนะคะ คุณอ่านไม่ได้ โอเค สวัสดีค่ะ คุณโกมลแฟนคลับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันชัย สวัสดีค่ะ คุณ เอ่อ อะไรสักอย่างนะคะ คุณบังหมาด สวัสดี คุณที สวัสดี คุณดีดีเลิศ สวัสดี ไม่หล่อแต่จริงใจ สวัสดีจ้า คุณบุญเลิศ สวัสดี แฟนคลับ หัวใจไร้รัวๆหน่อยเร็วนะคะ หัวล้อ หัวล้อ สวัสดีค่ะ คุณ อืม น่ากลัวนะคะ คุณวีระชัย สวัสดี คุณนาที สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้มานี่เลย มานี่เลย มากับแบมบูนะคะ แบมบูพลัสนะคะ แม่ค้าไม่ได้แต่งหน้านะคะ แม่แม่ค้าหน้าสดนะคะ นี่ มีสองสูตรด้วยกันนะคะ นี่ อ่ะ มีสองสูตรด้วยกันนะคะ สวัสดีครับพี่ฝน คนสวย เอฟ ซี ครับ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ คุณสนอง ฝนตก ไม่ได้ไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อนฮูลาฮูปให้ดูแล้วกันนะคะ ฝนตกก็ล่อนฮูลาฮูปมาเลย นี่มากับแบมบูนะคะ น้ำยาบ้วนปากนะคะ ผลิตจากเยื่อไผ่นำเข้าจากประเทศไต้หวัน ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่ทำให้แสบปากนะคะ ขจัดคราบบุหรี่ชากาแฟคราบพลัดนะคะ ขี้แข้วนะคะ ขี้ฟันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ อมบ้วนปกติเลยนะคะ อมกลัวธรรมดาแค่ สิบห้า วินาทีนะคะ บ้วนออกมานะคะ จะเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในปากของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณโจ๊กบอกว่า เอฟ ซี ด้วยคนขอบพระคุณค่ะ ไหนบอกซิใครติดตามฝนผ่าน Twitter อยู่ตอนนี้นะคะอ่าค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามที่ Twitter นะคะ แอด ไอ ดี Twitter ได้เลยนะคะ แอดฝนเฟรนลี่สิบสี่นะคะ แอดเข้าไปทักทายกันได้เลยนะคะ ภาพสวยๆ งามๆนะคะ มีให้คุณชมนะคะ หลากหลายลีลากันเลย คุณช่างซ่อมบอดี้ สวัสดี คุณอาคม สวัสดีนะคะ คุณเสมือนลม สวัสดีคนสวย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีเช่นกัน ขอหัวใจจากแฟนคลับแบบไลค์รัวๆให้หน่อยจ้า อ่า
อื้อหื อส่งได้อย่างเดียว
ขอหัวใจแบบรัวๆด้วยความคิดถึงหน่อยเร็วมาค่ะมานะคะ อ่า มาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอกคิดถึงเดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ